มัธยมศึกษาเขต 19 ประธานที่เคารพอย่างสูง ข้าพเจ้านางสาวนันทกร ทิพย์สูงเนิน รองผู้ใช้เทคโนโลยีดิจิทัลในการจัดทำเว็บไซต์ของ
การศึกษา สร้างคนสร้างชา
งานต่างๆ ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขต 19 ขอกราบขอบพระคุณ
ติ ชีวิตบนบรรทัดฐาน สืบสานความเป็นไทย ความสุจริต การทำงานที่โปร่งใส รวดเร็วทันใจ ตรวจสอบได้จริงจังและจริงใจ ยกระดับ การเรียนรู้เพื่อสร้างความหวังใหม่ เชิดชูไทย ก้าวสู่สากลสพม.19 ก้าวไปด้วยกัน เพื่อความฝัน ที่ยิ่งใหญ่ การศึกษา ที่ดี สร้างคนให้มี คุณภาพ กระดาษสีขาวเติมแต่งให้สวยงามเพื่อคนไทยทุกๆคน
ต้องถามว่าสาย 0 5 ตัว ม2ติดรอย5 6 ตัวไม่ไหวแล้ว แสดงว่าคุณกลับ
ยกระดับ การเรียนรู้เพื่อสร้างความหวังใหม่ เชิดชูไทย ก้าวสู่สากลสพม.19 ก้าวไปด้วยกัน เพื่อความฝัน ที่ยิ่งใหญ่ การศึกษา ที่ดี สร้างคนให้มี คุณภาพ กระดาษสีขาวเติมแต่งให้สวยงามเพื่อคนไทยทุกๆคน
ลองปิดตาดูก็ได้นะครับ รูปไหนรูปนี้ นะครับ ถ้าท่านไม่แน่ใจว่าใช่รูปนี้ไหมท่านลองปิดตาก่อนก็ได้ครับเนี้ย
เพื่อคนไทยทุกๆคน
หลังจากนั้นเราจะไปเปิดรูปจากภายนอกเข้ามาแล้วเอามาวางแทนไว้นะครับแล้วก็ไปเปิดไฟล์ เลือกคำสั่ง Open ผมก็คลิก
สพม
แล้วก็ Open เข้ามา
19
ปั๊บ
ก้าวไปด้วยกัน
หลักที่แสดงผลนะครับ เราจะสลับไปสลับมานะครับ
เพื่อความฝัน
สลับไปสลับมาเพื่อ เราติดตั้งแล้วก็จะนะครับ
ที่ยิ่งใหญ
อีกหน้าหนึ่งจะแสดงผลนะครั่บ พอเราอัปโหลดแล้วเราแสดงผล
การศึกษา
refresh ดูว่ามันขึ้นมาหรือเปล่านะครับ
ที่ดี
ก็ดู
สร้างคนให้มี
คู่กันไปเลยนะครับ โดยเริ่มต้นนะครับ
คุณภาพ
ข้อสังเกตถ้าเราเป็นแอดมินนะครับ มันจะมีชื่อเป็นชื่อของตนเองนะครับ
กระดาษสีขา
โดยใช้อีเมลในการตั้งชื่อนะครับก็จะมีชื่อที่ระบุไว้นะครับ
วเติมแต่งให้สวยงามเพื่อคนไทยทุกๆคน
เริ่มต้นที่การตั้งค่าเข้าที่เมนูตั้งค่าเว็บไซต์นะครับ
เพื่อคนไทยทุกๆคน
แล้วก็เลือก รูปแบบเว็บนะครับ ข้อสังเกตมันจะบอกเราอยู่ตรงนี้นะครับ ตั้งค่าเว็บ